ชะตาฟ้าเปิดทาง สามราศี ดวงเทวีโชค รับทรัพย์ก้อนโต เงินทองจะไหลมาเทมา การเงินฟื้นตัว อันดับหนึ่ง ชาวราศีธนู ราศีธนู ดวงเป็นราชาโชค จะรุ่งโรจน์กว่าที่ผ่านมา การเรียนจะประสบความสำเร็จ เรียนรู้ได้ง่าย การงานมีเหตุผลที่คุณจะมีโอกาสที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆได้ หลังจากผ่านอาทิตย์นี้ไป ลุยให้เต็มที่ กิจการของคุณจะสมดังปรารถนา จะสำเร็จทุกประการ ที่ผ่านมาอาจจะไม่ลงล็อก บริวารมีปัญหา จากนี้ไปดวงจะดีมาก โดยเฉพาะการเงิน โคจรเป็นคู่มิตร หากเป็นหญิงหรือเป็นสตรีจะร่ำรวย เป็นบุรุษก็จะรวยเช่นเดียวกัน มีโอกาสดีจากนี้ไป สิ่งที่สำคัญหากคุณคิดที่จะพูดหรือจะทำ ให้รีบลงมือทำ จะมีโอกาสประสบความสำเร็จ รวยเงินรวยทอง ส่วนด้านสุขภาพ ทุกเรื่องลงล็อก สุขภาพแข็งแรงดี ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วง อันดับสอง ชาวราศีตุล ราศีตุล ดวงการงานมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ แถมดวงต่างๆ หรือดูโดยรวมถือว่าดีมาก ทั้งความรัก การงาน หรือการเงิน ถือว่าเกิดความราบรื่นดี ช่วงนี้เป็นดวงราชาโชค คุณจะได้โชครับชื่นใจ แถมมีข่าวดีในเรื่องของการงาน คุณจะประสบความสำเร็จ มีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ใครหากอยากยกย้ายไปในตำแหน่งที่ดีขึ้น มีสิทธิ์สมหวังแน่ ส่วนการงาน การค้าการขายโดดเด่นเป็นพิเศษ คนที่ค้าขายในช่องทางออนไลน์ จะมีลูกค้าเพิ่มมากขึ้น ด้านอื่นๆ ก็ถือว่าเกิดความราบรื่น ไม่มีอะไรที่ต้องน่าเป็นห่วง มีช่องทางใหม่ๆ ที่จะทำให้คุณนั้นเจริญก้าวหน้า ความรักดี ได้รับการสนับสนุนจากคนรักเป็นอย่างดี ส่วนด้านสุขภาพนั้นมีโอกาสที่จะเป็นไมเกรน เพราะเกิดจากการใช้ความคิดหนัก หรือเกิดจากความเคร่งเครียด สุดท้ายนี้ ชาวราศีมีน เป็นราศีที่ดวงดี เป็นราศีที่ราชาโชคตั้งแต่ต้นเดือน หลังจากนี้เหมือนฟ้าเปิดจะเป็นพลังของคุณด้วย ด้วยจากผลบุญเก่าที่เกื้อกูล คุณจึงประสบความสำเร็จ จากนี้ไปคุณจะรวยและสำเร็จทุกประการ ขอแนะนำให้ทำบุญถวายสังฆทาน หรือสวดมนต์ไหว้พระแบบง่ายๆ จะมีโอกาสเสริมดวง ให้หยิบจับทำมาค้าขายอะไรก็รวย ผู้หลักผู้ใหญ่เมตตา มีเงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดสาย สุขภาพของคุณแข็งแรงมาก หรืออาจจะมีโอกาสที่คุณนั้นจะได้ออกกำลังกายเพิ่มมากขึ้น ก็จะถือว่าเป็นผลดี ไม่เชื่อไม่ลบหลู่ รู้เชื่อไม่งมงาย มันใช้ปัญญาตริตรอง อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ และกดแชร์ด้วยนะคะ